สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับเต้ยลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอสกะกำลัง สวดมนต์ไหว้พระขอพรครับ ให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อย เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ หลังเวทีนะครับ วันนี้หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่วัด หันเตยนะครับ ตำบลประทาย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ พี่น้อง ไปให้กำลังใจกับหมอลำใจเกินร้อยได้นะครับ แล้วก็มีน้องเขยครับ อาร์ทอรรถชัย มาไหว้พระกับบอสพี่น้อง นี่แหละครับหมอลำเตยล่าแล้วนะครับส่ำนี้กำลังพอดีครับพี่น้อง ช่วงนี้บอสก็บ่ค่อยสำบายปานใดเด้อพี่น้อง แต่ก็เริ่มไคแหน่แล้วนะครับก็มีที่นี่ก็สิมีลูกๆมารอรับผลไม้มงคลนะครับ ผลไม้มงคล ไปรับประทานในช่วงเช้านะครับพี่น้อง บอสไหว้พระแล้วบอสก็สิแจกของ เป็นผลไม้ เป็นกล้วย เป็นน้ำบักพร้าวจั่งซี้น้องตีมีก็มารอรับแล้ว เพราะว่าทุกๆมื้อน้องตีมีก็สิมานะครับ กินแล้วเป็นคนรู้ผู้ดีพี่น้อง ทีมงานคอนวอย ทีมงานติดตั้งเวทีแผนกไฟ อาจารย์ดนตรีก็กำลังเริ่มเก็บของทยอยนะครับ
ไปครับเดี๋ยวน้ำเงินโหลดไปผู้เดียวเลย
ไอ้บ่ไปอันบ่
แม่นรถอยู่ไส
รถอยู่ ที่ อยู่น้ำพีวิทย์ ไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปกราบนมัสการ แล้วก็ไปเอาเงินนะครับ